เอลชายต้องมาแล้วแหละ โอเค มา จัดไปใน สาม สอง หนึ่ง เอล
Time. Held me down, now it's don't give a fuck time. It, it, it's go time, it's show time. Sing it with me, everybody, let's go. 'Cause it's one, one, one for the money. It's two, 'cause two is for the show. It's three, three to get ready. Are you ready, motherfuckers? Are you ready? Let's go.
สวัสดีครับ สวัสดีชาวซิลเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะ ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมา อีโวสัตว์เลี้ยง ทั้งหมด แปด ตัวนะครับ ซึ่งผมก็อัพสีม่วงไว้ประมาณ ห้าหก ตัว เหลืออีก สอง ตัว ไว้อัพที่หลังนะครับ มาลุ้นดูก่อนว่าตัวไหนมันจะออกเร็วออกช้า และแน่นอนครับ อาชีพ Jester อย่างเราก็ต้องเน้นเป็นสายคี attack และตัวที่เราต้องการก็จะเป็นเอลชาย ไก่ควีน ฟีนิกซ์ แมงขาว แล้วก็วาคิลี่ ก่อนจะเริ่มฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จริงๆผมก็แอบตื่นเต้นอยู่นะ เป็นการอีโวหาสัตว์แรครั้งแรกของผมเลย เดี๋ยวตัวแรกผมจะเริ่มอีโวหาเป็นไก่ควีนก่อนนะ โอเค ขอให้ได้ไก่ควีน จัดไป สาม สอง หนึ่ง ไก่ควีน โอ้โห ตัวแรกก็ แค่ตัวแรกก็บอกแล้วว่าวันนี้โชคไม่ดี ไม่เป็นไร ตัวแรกปล่อยไก่ไปก่อน เดี๋ยวเราลุ้นตัวนี้ไก่ควีนมาแน่ จัดไป สาม สอง หนึ่ง ไก่ควีน ไป โอ้โห อันนี้ก็หยอกไก่ โอเค ไม่เป็นไร ต่อไปเป็นสัตว์เลี้ยงสายปิยะ ตัวที่เราต้องการก็คือฟีนิกซ์ ตัวฟีนิกซ์ครับ สีแดงเนี่ย เออ ไป ไก่ควีนไม่ได้ ขอเป็นฟีนิกซ์ละกัน จัดไปใน สาม สอง หนึ่ง โอ้โห นี่ก็ไม่มา ไปสามตัวแล้วท่านผู้ชม ยังไม่ออกสักตัวเลย ไหนก็จะหมด ขอสักตัวนะ เนี่ย แปดรอบเนี่ย เออ ที่เตรียมมาเนี่ย ขอสักตัว โอเค ตัวที่สี่ ฟีนิกซ์ จงมา ฟีนิกซ์ลูก จงมา กดที่เผลอ โอ้โห ผ่านไปสี่ตัวแล้ว ยังไม่ได้ตัวที่ต้องการเลย ต่อตัวที่ห้าเลย ตัวนี้เป็นสายไข่ซีดนะครับ ตัวที่เราต้องการก็จะเป็นเอลชาย เนี่ย ตัวสีฟ้านะครับ เอลชายต้องมาแล้วแหละ จัดไปใน สาม สอง หนึ่ง เอลชาย ได้เอลหญิง โอ้โห ขอร้องล่ะ นะ บทจะมา มาไม่ตรงสาย มา น้องแมงดาของเรา ขั้นนี้ไม่ต้องอะไรมากนะครับ เราเอาตัวไหนก็ได้นะ เพราะ เพราะขั้นนี้เราไม่ต้องไปลุ้นอะไรมากครับ ต้องไปลุ้นในขั้นต่อไป ทุกคนหลายคนน่าจะรู้นะครับ ไป ชิวๆครับ ตัวนี้ ตัวไหนก็ได้ เดี๋ยวตัวจิ้งจอกนี่เอาไว้ก่อนทีหลังนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไป อัพเวลแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกลับมา โอเค กลับมาต่อกัน เมื่อกี้ผมได้ไปซื้อหัวใจใหญ่มา อีกสามก้อนนะครับ ผมอัพไว้สามตัว รวมเป็นเก้า ตอนนี้เดี๋ยวมาลุ้นกัน มา เอลชาย เอลชายต้องมานะ ตัวเนี้ย ไม่มานี่หมดแล้วนะ เออ ตัดไป สาม สอง หนึ่ง เอลชาย มีอะไรเกลือกว่านี้ไหม มีใครเกลือกว่านี้ไหม มา ไก่ควีน ตัดไป สาม สอง หนึ่ง ไป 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 โอเค มาครับท่านผู้ชม ตัวสุดท้ายให้มันจบๆกันไป ตัวสุดท้าย ขอให้มา น้องฟีนิกซ์ จัดไปใน สาม สอง หนึ่ง ไปดิ โอ้ย ผมไม่เอาแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเก็บเพชรไว้ก่อนแล้วกัน โอเค พอก่อนแล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ เออ ผมอาจจะดวงไม่ดีด้วยแหละวันนี้ แต่ไม่เป็นไร เรายังมีโอกาสอีก หลายรอบ เดี๋ยวค่อยกลับมาแก้มือ และสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าหากว่าชอบ แต่ตอนนี้ผมเริ่มไม่ชอบแล้ว อืม ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกันไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป ไว้เดี๋ยวกลับมาแก้มือกันอีกครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไว้เจอกันครับ